ทุกคนคะถึงแล้วย่างบนเตา at กรีนวินเทจรัชโยธินนะคะ ตอนแรกเราก็เห็นว่าเขาติดริมถนน จริงๆอ่ะเขาติดฝั่งที่เราจอดรถนะคะ แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆ ลมเย็นมาก 17:45 นาทีร้านอื่นยังตั้งไม่ครบ แต่ร้านเนี้ยคนจะเต็มแล้วนะคะ รีบมาเลยมาดูกัน จ่ายตังก่อนกินนะคะ เรามากิน3คนนะเขากำหนดเวลาป่ะยายแยม
ไม่นะคะ
ไม่หรอ
เขาบอกแค่ว่า กินเสร็จปุ๊บเอาบิลไปเป็นส่วนลดร้านเล็บร้านนั้นได้คนละ50 บาท
อ๋อ คนละ 199 บาท น้ำคนละ 30 บาท เป็น refill เหมือนกัน แล้วก็กินเสร็จเอาไปเป็นส่วนลดร้านเล็บ ไป เขามีอันนี้ให้ด้วยอ่ะเธอ แต่ว่าทรงผมเราวันนี้เราพร้อมแล้วก็เลยไม่เอาของเขาประหยัดประหยัดช่วยโลกร้อน แต่ใครที่ทรงผมไม่พร้อมก็มาเอาของเขาได้น่ารักมาก ถ้วยน้ำจิ้มมันมีให้2แบบ แต่น้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะ ซุกี้เผ็ดน้อย น้ำจิ้มหมูกระทะเผ็ดกลาง น้ำจิ้มสูตรย่างบนเตาเผ็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มงาขาว น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มหม่าล่า อุ๊ยเอาอะไรดี ก็เผ็ดกลางก่อนละกันหนึ่งเผ็ดกลางหนึ่งฉันเอาซุกี้งาขาวก็น่ากินเนาะ ซุกี้หนึ่ง น้ำจิ้มแจ่วก็น่ากิน เอาไงดี เอาแค่นี้ก่อน ใส่พริกกระเทียมอุ้ยพริกกระเทียมทีนี้เขาให้แบบจุกเวอร์ ให้แบบจุกจุกพริกแบบใหม่ๆไม่ดำนะเธอ เอาไปไว้บนโต๊ะก่อนนะกระดาษทิชชู่มีให้ตรงนี้เลยก็คือหยิบจากตรงนี้ไปใช้กันได้เลยนะจ๊ะ เรามาดูน้ำกันก่อนดีกว่า ก่อนยกไป แก้วที่นี่เป็นแก้วพลาสติกนะคะ น้ำก็มีมีโค้ก มีโค้กเปิดทีละขวดนะคะ น้ำเปล่า อัญชันมะนาว เอาโค้กแล้วกัน แย่ๆมีโค้กด้วยอ่ะ เมื่อกี้เธอซื้อโค้กมาเพราะหิวน้ำใช่ไหม หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วก็คือมีถังขยะอยู่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ไป ฉันพร้อมแล้ววิมีไอติมด้วย เธอเตาร้อนเร็วมาก ว้าว น่ากินมาก กินอะไรต่อดี หมึกกรอบไหม หมึกกรอบลง หมึกกรอบ หมูนุ่มกับเนื้อหมักงา เอาหมูนุ่มหนึ่งอัน หมูฉันจะสุกแล้วเร็วมาก หมูสไลด์นมสดเหรอ หมูสไลด์นมสดเป็นกลมๆ น่ากินมากค่ะทุกคนค่ะ จะสุกแล้วว่า เร็วเด้อ เต้าหู้ไข่ ปั๊บ เตาร้อนเร็วมากจ้ะทุกคนจ๋า เตาร้อนเร็วมากบอกเลย โอ้โห ยังเหลือที่ว่างหนึ่งอันยังไม่รู้จะใส่อะไรเพราะว่าหมูอะไรก็มีเยอะนะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เขาบอกว่าไฟห้ามเปิดเกินเลข4มันจะได้แบบว่ากินพอดีใช่ปะ
ใช่
เมื่อกี้เปิดไม่รู้เปิดไปเลย8ฮัลโหลเลย ว้าว ว้าว เราจะลองด้วยน้ำจิ้มแรกทุกคน
อยากได้ฟูดตอนกิน
เอาแล้วนะ อร่อย ไม่มีคำไหนพูด น้ำจิ้มจะออกหวานๆหน่อยเพราะว่าเราเลือกน้ำจิ้มอันที่มันไม่เผ็ดมาเนาะเราเลือกน้ำจิ้มหมูกระทะที่ไม่เผ็ด แต่เดี๋ยวเราจะลองจิ้มแบบน้ำจิ้มงาดูนะทุกคน น้ำจิ้มงาจ้ะ ลองแล้วนะ เธอน้ำจิ้มงามันจะแบบว่าหวานหวานอ่ะฉันว่าถ้าเอามาผสมกับน้ำจิ้มอันเนี้ยน้ำจิ้มหมูกระทะน่าจะอร่อย แต่ทุกอย่างจะค่อนข้างไปทางหวานนะใครที่ไม่ชอบหวานก็เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มอื่นก่อน ไข่ค่ะ อุ้ย เน้นๆน่ากินมากค่ะเราจะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะรอบนี้ ไป เน้นๆไปเลยค่ะ ไป น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้กินกับกุ้ง รสชาติกับราคา199กับวัตถุดิบอ่ะฉันว่าที่นี่คุ้ม ควรมา แล้วคือ feel แบบว่ากระทะเขาร้อนเร็วมาก หมูนุ่มเดี๋ยวเราจะลองกับน้ำจิ้มแจ่ว ระหว่างนี้เราจะมากินหอยนางรม ทุกคนน่ากินมาก สดอะ ละลายไปในปากค่ะ น้ำลายสอเลยอ่ะขอโทษด้วยนะ เราจะเอาซีฟู้ดใส่เข้าไปอีกเพราะเราชอบกินแซ่บๆ อร่อยเลยอ่ะใส่ซีฟู้ดเข้าไป อร่อยสะใจมากอ่ะปกติอ่ะ ยำหอยนางรมอ่ะถ้าเราไปกินอ่ะมันก็แบบว่าจานละ100 กว่าบาทแล้วเนาะยำหอยนางรมอ่ะแต่เนี่ยที่ฉันตักมาฉันก็ว่า100แล้วนะแต่ว่าที่เนี้ยหัวละ199ไง คุ้มมาก เราลองกินอันนี้กัน เมื่อกี้ไม่ได้ตักแซลมอนมาเยอะนะ ตักว่ามานิดเดียวแซลมอน เราอยากกินกุ้ง มา เขาทำน้ำดองดีนะเธอ แต่ซีฟู้ดหมดแล้วฉันว่าถ้าจิ้มกับซีฟู้ดอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้อร่อย น้ำลายกระเด็นเลยอ่ะ อร่อยแบบอร่อยน้ำลายสออ่ะ อีกนะ ถ้าใครแบบไม่กล้ากินกุ้งดิบก็คือไว้เอากุ้งปิ้งได้เลย เพราะว่าอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ แล้วแต่วิธีการกินเนาะทุกคนเนาะ เราจะลองน้ำจิ้มแจ่วบ้าง เดี๋ยวเราจะโหวตว่าที่นี่น้ำจิ้มไหนอร่อยสำหรับเรา แต่เราว่า199กับวัตถุดิบแบบนี้ทุกคนควรมาวะ ไปแล้วนะ แจ่วอร่อยนะ แต่ก็ติดหวานเหมือนเดิมสำหรับเราเราชอบนะ
มาถึงช่วงสาระกันบ้างนะคะ หมูกระทะเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนวันนี้ซิลได้หาข้อมูลมาให้แล้วค่ะ ซึ่งหมูกระทะที่หลายๆคนชอบกินเนี่ยเขามีตั้งแต่สมัยมองโก หมูกระทะดั้งเดิมเกิดมาจากทหารมองโกเกิดความหิวค่ะ แต่ไม่มีอะไรกินเลยใช้หมวกทหารมาทำเป็นเตาสำหรับย่างหมูกระทะค่ะ จึงทำให้เตาหมูกระทะมีความโค้งมนตรงกลางอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองค่ะต้องขอบคุณเลยนะคะที่คิดเมนูนี้ขึ้นมา
ที่จะทำไข่ ทุกคนค่ะตีไข่แบบ ถ้าใครชอบน้ำจิ้มอะไรก็คือใส่ไปเลย จิ้มใส่ไปเลย เสร็จแล้ว ส่วนฝั่งนี้ กินไข่กระทะแล้วหนึ่ง เชฟมาเองทำอะไรอ่ะ ไข่กระทะ เอาไข่แดงตีในน้ำ เสร็จแล้วนะคะเชฟ น่ากินปะเนี่ย เอาดี นี่อันนี้น่ากินมาก ทุกคนเอาสูตรนี้ไปทำตามได้นะ แล้วมันจะอร่อยเวอร์ สูตร ร้อน สูตรเนี้ยร้อน อร่อยมากสูตรเนี้ย แต่สูตรข้างๆอ่ะฉันว่าไม่ สีสูตรเธออ่ะข้างคือติดกระทะ สูตรไม่ ทุกคนดูสิ วิวที่เราทานหมูกระทะ ก็คือนั่งทานไปด้วย แล้วก็ดูตึกช้างไปด้วยนะคะวิวนี้เลย บรรยากาศดีมาก ใช่ไหมคะคุณตี
ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นสายบุฟเฟ่ไม่ควรพลาดกับร้านนี้จริงๆค่ะ ได้กินคนละเตาไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องคอยกะว่านี่หมูฉันนี่หมูเธอหรือต้องคอยเฝ้า ส่วนวัตถุดิบเนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย เนื้อหมูมีทุกแบบเลยนะคะ ทั้งหมู3ชั้นหมูสไลด์หมูหมักและจุดเด่นเลยค่ะ มีทั้งยำหอยนางรมยำกุ้งสดยำหมูยอ กุ้งดอง แซลมอนดอง ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในราคาของบุฟเฟ่แล้วนะคะ แถมพี่ๆพนักงานที่นี่ยังเติมของกันเรื่อยๆแบบไม่มีบกพร่องเลย เต็มทุกถาดนั่งกินได้แบบฟินๆ แถมชมวิวบรรยากาศตึกช้าง บอกเลยว่าดีมากๆ แล้ววันที่เราไปเนี่ยลมพัดตลอดคือเย็นมากอะทุกคน ควรนะจ๊ะ
นี่ก็ดูน่ากินหมดเลย เอาดีป่ะไส้เนี้ยกะเพราไก่ไข่ดาวอ่ะเยอะกว่ากะเพราที่ราดบนข้าวอีก
ลูกค้าจะมีเป็นในกระเทียมหนึ่งนะครับไส้ครีมหนึ่งชุดแล้วก็ดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับผม
รอบนี้คือแน่นไปด้วยหมูกระทะไปรีวิวหมูกระทะมาแล้วก็ตามด้วยอันนี้ ชิมมานะ ของเขาที่จะชิมคือไส้ครีม อร่อยอ่ะไส้ครีมเหมือนไม่ใช่แบบไส้ครีมโบราณไส้ครีมเหมือนอยู่ในเอแคร์เนาะ
ใช่ใช่
อร่อยมาก อันนี้ไส้
ไส้ในกระเทียม
เนยกระเทียม พอมันกรอบแล้วมันก็แบบหอมเนยกระเทียมเหมือนไอ้ขนมปังกลมๆนั้นน่ะแต่อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะอะไรนะพี่โตเกียวยักษ์
นายเจ
บายเจ อร่อยอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะเธอหมึกไข่ตัวละ30ทำไมใหญ่จัง ไข่อ้วนมากเลยอ่ะ อันนี้ตัวละ30เหรอคะ เออ อ้วนมาก30 บาทเธอน้ำจิ้มเขาน่ากินมากแบบออกส้มๆหน่อยน่ากิน แต่ตอนนี้โหลดจ่ายตังค์อยู่หมุนเวอร์เอาค่ะเอาอะไรดีอะไร อ๋อหนูคีบได้เลยใช่ไหมคีบในนี้ได้เลย เธอบาร์บีคิวบาร์บีคิว บาร์บีคิวน่ากิน วิงแซ่บ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของหนูใช่ไหม
อันนี้โอนแล้วของพี่
ขอบคุณครับ
ค่ะ ทุกคนค่ะมาตลาดกรีนวินเทจนะคะนอกจากจะอิ่มท้องกับหมูกระทะสายพานบุฟเฟ่ที่เขากำลังฮิตมากๆใน TikTok แล้วเนี่ยเรายังได้ขนมกลับบ้านคือที่เนี่ยที่นั่งอ่ะมีให้เยอะมากร้านค้ามีพอสมควรนะคะแล้วก็คนไม่แออัดสำหรับอิวอ่ะอิวจะมาอีกนะเพราะอิวรู้สึกว่าตรงเนี้ยลมมันเย็นดีแล้วก็วิวมันเย็นดีสำหรับรอบหน้าเราจะพาไปป้ายยาที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปเราด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไปเอาไก่อีก